พี่น้อง ยายมองพามาเบิ่งบักกอกต้นหน้าบ้านยายมอง ต้นใหญ่แฮงเลยจ้ะพี่น้อง เพราะช่วงเนี้ยเขากำลังใหญ่จ้ะ เดี๋ยวยายมองสิมาเล่าวงจรบักกอกให้ฟัง เห็นบ่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ บักกอกนี่ปีหนึ่งเขาสิมีอ่ะเขาสิสุกเทื่อหนึ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เขาสิสุกประมาณเดือน อ่า ประมาณปลายเดือนพฤศจิกายน ช่วงที่นาเกี่ยวข้าวเลยจ้ะพี่น้อง ที่ บ้านยายมองสิเกี่ยวข้าวประมาณธันวามกราเนาะจ้ะ เขาสิสุกแล้วก็หล่นลงมาให้กินกับประมาณ ปลายเดือนพฤศจิกาเดือนธันวาจ้ะพี่น้อง ต้นเขาสิใหญ่ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง ต้นใหญ่แฮงจ้ะ โอ้ my god วงจรชีวิตบักกอกสิเป็นจั่งซี้เด้อจ้ะพี่น้องพอประมาณปลายเดือนน่ะ พฤศจิกาเนาะจ้ะพอเขาสุกแล้วเนาะจ้ะ เขาก็สิหล่นหมดพอเขาหล่นหมดปุ๊บ เขาก็ถิ่มใบ ถิ่มใบแล้วก็สิมีดอกใหม่เนาะจ้ะพี่น้อง เขามีดอกแล้วก็เริ่มมีหน่วยเรื่อยๆเรื่อยๆ เขาก็สิค่อยๆใหญ่เรื่อยๆเด้อจ้ะพี่น้อง บัดนี้เขาก็สิใช้เวลาประมาณเกือบหนึ่งปีในการสุกเนาะจ้ะพี่น้องเป็นวงจรของบักกอก แล้วก็บักกอกต้นนี้บ้านยายมองนี่สิดกแฮงดกทุกปีเลยจ้ะพี่น้อง บักกอกใส่ตำส้มเด้อจ้ะบ่แม่นบักกอกหยัง <laughs> กว่าสิได้กินเนาะจ้ะ เขาสิค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนี่จ้ะพี่น้อง บักกอกต้นนี้สิเป็นบักกอกเนื้อเด้อจ้ะ เขาสิมีเนื้อหลายแล้วก็แซ่บใส่ตำส้มบ่ฝาดแซ่บจ้ะพี่น้อง แต่ว่าบักกอกอยู่นายายมองสิเป็นบักกอกกระดูกสิมีแต่เม็ดเด้อจ้ะพี่น้อง บักกอกต้นนี้สุดยอดเลยจ้ะพี่น้อง อ่ายามเราใส่ตำส้มใส่ป่นใส่หยังเราถิ่มเม็ดมันไปตามพื้นดินนะจ้ะพี่น้อง เขาก็สิ ออกมาเป็นต้นอ่อน สามารถเอาไปปลูกได้เลยเด้อจ้ะพี่น้อง บักกอกเป็นอ่า อ่าไม้ที่ปลูกง่ายดูแลง่ายบ่ต้องเฮ็ดหยังหลายจ้ะพี่น้องปลูกไว้ตามรั้วตามสวนธรรมชาติเลย เขาก็สิค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เนี่ยพอถึงเวลาปุ๊บเขาก็สิมีหมากให้เรากินเนาะจ้ะ